สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ส่งถ้อยคำของพระองค์มานำหน้าผม พี่น้องครับ พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงผมมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านการใช้เวลากับพระเจ้าของพระเจ้าและการอธิษฐานนะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 ถึง 14 พระยาเวห์ตรัสว่า เรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อใช้อนาคตและความหวังแก่เจ้า แล้วเจ้าจะร้องทูลเราและมาอธิษฐานต่อเรา และเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะให้เจ้าพบเรา และเราจะให้เจ้ากลับสู่สภาพดี พวกเราบางท่านอาจจะยังไม่รู้เรื่องราวการเดินทางของพระธรรมนำชีวิตนะครับ วันนี้พวกเรามาถึงวิดีโอมัน YouTube ครบตอนที่ 1000 แล้วนะครับ ที่ต้องบอกแบบนั้น เพราะก่อนหน้า YouTube พระธรรมนำชีวิตถูกเผยแพร่ออกมาเป็นข้อความไว้อ่านอย่างเดียวประมาณเกือบปีนะครับ เพราะปัญหาความทุกข์ใจของพี่บอย สิ่งที่ผมทำได้คือพูดให้กำลังใจ ซึ่งส่วนใหญ่จะผ่านการพิมพ์ข้อความนะครับ ในเวลานั้นผมตั้งรับอย่างเดียว แต่ก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยวิธีการเชิงรุก ก็เลยนำบทเฝ้าเดี่ยวของผมมาเป็นตัวหนังสือส่งมาให้กำลังใจพี่บอยนะครับ แน่นอนครับ พระธรรมนั้นเพื่อนำชีวิตของผมก่อน จึงค่อยส่งไปให้พี่บอยนะครับ ผมแทบไม่อยากจะเชื่อตัวเองนะครับว่าความรักของพระเจ้าขับเคลื่อนให้ชีวิตของผมนั่งลงพิมพ์ข้อความทุกวันส่งให้พี่บอย ขอบคุณพระเจ้าที่เรื่องราวความยากลำบากนั้น เป็นกำลังขับเคลื่อนถ้อยคำของพระเจ้าเพื่อกำลังใจผมและพวกเราทุกคน พี่น้องครับ พวกเราอาจจะพบกับเรื่องราวร้ายๆบางอย่างที่เกินความเข้าใจ แม้ว่าเราจะทุกข์จนเจียนจะขาดใจ แต่ให้เรามั่นใจในความซื่อตรงต่อคำมั่นสัญญาของพระเจ้า เพื่อเราจะมีชีวิตอยู่และทุกอย่างจะเป็นไปตามพระทัยของพระเจ้านะครับ พระธรรม1เทสโลนิกาบทที่5ข้อ16ถึง18 จงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ ขอให้เรามีชีวิตอยู่ในพระเยซูด้วยความชื่นบาน ด้วยการอธิษฐานตลอดเวลา พี่น้องครับ อย่าลืมที่จะขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่เข้ามา แม้ว่าบางเรื่องจะยากมากที่จะขอบพระคุณ แต่เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างไม่ใช่เพื่อความทุกข์เจียนตายเท่านั้นนะครับ แต่ทุกเรื่องมีไว้เพื่อความสุขและสวัสดิภาพในชีวิต พี่น้องครับในเรื่องราวที่ผ่านมาทำให้ผมมีประสบการณ์ว่าแม้จะมีปัญหาและความทุกข์ใหญ่โต ขอให้เรายังคงยึดมั่นในการอธิษฐานและยังคงขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอ เพื่อที่ทำให้ชีวิตของเรายังมีสันติสุขมีความชื่นบานมีรอยยิ้มเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเสมอ พี่น้องครับพระเจ้ารู้ว่าเราทนได้แค่ไหน ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้นำหน้าเราพระคุณพระพรของพระองค์นำเรามาถึงตรงนี้ให้เรามีชีวิตอยู่ในพระองค์ แม้ว่าชีวิตของเราจะเจอกับเรื่องราวมากมายแต่เรารู้ว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจอหนักกว่าเราเยอะมาก ขอพระเจ้าเมตตาจะเพ่งมองที่พระองค์และขอพระเจ้าเมตตาที่จะมีวินัยในการจัดเวลาที่ใช้เวลากับพระเจ้าจะอธิษฐานและอ่านพระคำพระเจ้าเสมอ เพื่อจะรู้จักพระองค์รู้พระประสงค์ของพระองค์และพวกเราจะติดตามความต้องการของพระองค์เสมอ ขอพระเจ้าเมตตาเราจะซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อพระองค์เหมือนพระองค์ทรงซื่อตรงต่อคำมั่นสัญญาของพระองค์เสมอ ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคนร่วมกันอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ